สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้ก็มาดูการคั้นส้ม ก้านผักคันจองค่ะ FC ค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วลงมือคั้นเลยค่ะ ผักคันจองก็ เก็บมาจากนาน้องเตือนใจค่ะ น้องสาวภูมิพันธ์ค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ คั้นไปเลย บีบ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 นวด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  นี่ค่ะ คั้นส้มก้าน ผักคันจอง นี่ค่ะพี่น้อง แซ่บเด้ค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องไปเฮ็ดกินบ้างเด้อเด้อ อร่อยมากเลยค่ะ คั้นส้ม ก้านผักคันจอง ก้านดอกค่ะ ก้านดอกผักคันจอง โอ้ ฟ้าร้อง ออกกำลังกายค่ะพี่น้อง บีบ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  นวดไป ค่ะ นี่ค่ะ พลิกขึ้นมา ผมพันก็ได้ออกกำลังกายนี่แหละค่ะพี่น้อง คั้นส้มผัก นี่แหละ นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ คั้นไปเลย บีบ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  นวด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  คั้นให้น้ำออกเลยค่ะพี่น้อง คั้นให้น้ำออกเลย โอ้โห FC ค่ะ ดูค่ะ สุดๆเลยค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราล้างน้ำดื่มสะอาดออกแล้วเราค่อยไปปรุงรสเลยค่ะ FC ค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างน้ำดื่มสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปรุงรสเลยค่ะ ก็จะใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ FC ค่ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 3 ชูรส 1 ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำข้าวม่าค่ะพี่น้อง น้ำแช่ข้าว ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห อร่อยค่ะทีนี้ นี่ค่ะ FC ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ นี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน นี่ค่ะ คั้นส้มก้านดอกผักคันจองค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะคั้นเกลือนะคะ คั้นเกลือใส่เกลือ 3 ช้อนโต๊ะ คั้นไปประมาณ 3 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดหนึ่งครั้ง แล้วก็มาปรุงรส การปรุงรสใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง 3 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 1 ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำแช่ข้าว 1 ลิตรค่ะ FC ค่ะ น้ำข้าวม่าบ้านเฮานะคะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ